สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โมจะมาเล่าประสบการณ์หลอนให้ฟัง ย้อนไปเมื่อ สิบกว่าปีที่แล้ว ซึ่งโมก็ได้มาทำงานที่ต่างจังหวัดก็คือระยอง แล้วโมน่ะเป็นคนเชียงรายซึ่งเทศกาลน่ะก็จะมีการแบบ ที่ทำงานก็จะแบบให้หยุดกลับบ้านอืมช่วงสงกรานต์ปีใหม่อย่างนี้ ก็จะได้กลับบ้านกันใช่ไหม เออแล้วทีนี้ โมน่ะเป็นคนเชียงรายก็จะแบบ พอถึงช่วงเทศกาลอย่างนี้ก็จะกลับกลับกับกลับบ้านอ่ะกับแฟนสองคนแล้วแฟนก็จะเป็นคนขับรถอืมซึ่งซึ่งตอนนั้นน่ะมนจะขับรถยังไม่เป็นก็คือมีหน้าที่ดูแผนที่อย่างเดียวเลยค่ะ ตอนนั้นในยุคนั้นยังไม่มี Google Map หรืออาจจะมีแล้วที่ว่าแต่มันก็ยังไม่ไม่ค่อยใช้กันนะนะ เออแล้วโมก็จะดูแผนที่แล้วเขาก็จะเป็นคนขับรถ ซึ่ง โมก็จะรู้จากแผนที่ที่เป็นเป็นเป็นแผนที่ประเทศไทยอ่ะมันจะมีหมายเลขทางใช่ไหม เออแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เคยกลับบ้านนะ เราก็กลับกลับทุกปี อืมแล้วก็กลับทางเส้นทางเดิมก็คือวิ่งเส้นเหนือพิษณุโลกอุตรดิตถ์แพร่ลำปางแล้วก็พะเยาเข้าเชียงรายเราจะไปเส้นนี้กัน แล้วเส้นนั้นเราก็จะกลับกันตลอด อืมเราจะวิ่งเส้นใช่ไหมอุตรดิตถ์แพร่ลำปาง น่านพะเยาแล้วเข้าไปเชียงคำแล้วก็จะไปโผล่เส้นอำเภอเทิงอะไรอย่างนี้เออเราจะวิ่งเส้นนี้ตลอดอืม แล้ว ทีนี้ ด้วยที่ว่ามันไม่มี Google Map ใช่ไหม ปีถัดมาเราก็เป็นคนดูแผนที่ แล้วเราก็เอ๊ะอ่ะเราเป็นคนดูดูแผนที่แฟนจะเป็นคนที่ขับรถอย่างเดียวเขาจะไม่ดูแผนที่แล้วเขาจะเป็นคนที่ดูแผนที่ไม่ค่อยเป็นตอนนั้นนะ ย้อนไป เมื่อก่อนนะเออ ทีนี้ พอ ช่วงนั้นน่าจะเป็นเทศกาลปีใหม่ หมอกก็หนา ตอนนั้นน่ะหมอกคือหนามากมันหนาวนะไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนตอนนี้เลยแล้วทีนี้ พอพอขาลงใช่ไหมเรากลับบ้านมา กลับบ้านเชียงรายแล้วขาลงน่ะเราจะลงมาระยองเหมือนเดิมทีนี้เราก็แกงกลางแผนแผนที่ปุ๊บอ้าวเส้นเนี้ยไปเส้นเนี้ยคือมันใกล้ไง เราก็คิดว่ามันใกล้ มันใกล้กว่าเส้นทางที่เราเคยมา เออ เรา ทีนี้ <laughs> จะบอกว่าเราก็เออก็บอกแฟนว่าเออเราไปเส้นนี้กันไหมอะไรอย่างนี้ไปเส้นนี้แล้วน้องน้องจะเป็นคนคนดูแผนที่พี่มีหน้าที่ขับรถแล้วมันไม่ใช่ถนนแบบเส้นทางหลักอะ เป็นเส้นทางแบบ เขาเรียกว่าเส้นทางชนบทอืมแล้วก็วิ่งกันเส้นนั้น วิ่งไปเส้นนั้นมันจะ ซึ่งมันจะเข้าไปในตัวเมืองเชียงคำ แล้วก็ออกไป ไป เส้นนั้นมันจะออกไปไปเส้นอำเภอสอง แล้วก็มั่นใจแหละว่าเราดูแผนที่เป็น ดูแผนที่ดูหมายเลขทางเป็น อืม เราออกจาก จากบ้านอะที่เชียงรายอะตอนหกหกโมงเย็น เออหกโมงเย็น แล้วก็ <laughs> ขับรถมาเรื่อยๆเลยจ้าขับมาเรื่อยๆ ทีนี้มันยังไม่ถึงที่ไหนนะ ยังไม่โผล่ มันยังมันยังยังไม่พ้นพะเยาด้วยซ้ำ อ่า ไปทีนี้ทางน่ะมันไม่ไม่มันไม่ใช่ถนนแบบ ทางหลวงอะหมายเลขทางมันก็ไม่ไม่ชัด มันไม่มีตามข้างทางแล้วมันก็มืด เราออกจากบ้านมาหกโมงเย็น แล้ว กว่าจะไปถึงตรงมันจะมีหมู่บ้าน น่าจะเป็นหมู่บ้านของชาวม้งนะ มันจะน่าจะเขตระหว่าง ระหว่างพะเยากับ แพร่แล้วแหละตรงตรงนั้นอะอืมแต่ว่าด้วยที่ว่าเราไม่ชินทางแล้วเราไม่เคยไปเส้นนั้นเลย อืม แล้วพอ พอไปถึง มันน่าตอนนั้นน่าจะประมาณสัก น่าจะสองทุ่มแล้วนะ จากบ้านไป ไปเส้นนั้นอะแล้วไปเข้าหมู่บ้านน่าจะเป็นหมู่บ้านของ ชาวม้ง สักอย่างนั่นแหละคิดว่าน่าจะเป็นของชาวม้งอะแล้วเป็นหมู่บ้านที่ว่า ปกติน่ะบ้านเราอะ ประมาณทุ่ม เงี้ยเขาก็เข้าบ้านกันหมดแล้วนะเข้านอนกันหมดแล้วเพราะมันเป็นหน้าด่าหน้าหนาวด้วย แล้วหมอกก็เยอะด้วย แล้วก็แปลกใจมันทางมันแคบลงแคบลงแคบลงเออ ทางมันแคบลงแล้วทีนี้ก็ในใจน่ะก็หวั่นอยู่นะ เออแต่เราด้วยด้วยด้วยที่ว่าเราเป็นคนดูแผนที่ไง แล้วไอ้ไอ้คุณสามีมันก็เป็นคนขับรถ ถ้าจะบอกมันตรงๆว่า <laughs> เออตอนนี้กูเริ่มกลัวแล้วมันก็คงจะด่ากูนะตอนนั้นน่ะเออแล้วทีนี้ เราก็เริ่มนิ่งแล้วนะ
เว้าบ่ม่วนนอนต้องเว้า
เออเออ ทีนี้เราก็บอกว่าพี่ ถามถามชาวบ้านไหม มันมันเริ่มมืดแล้วไง เราก็ถามว่าถามชาวบ้านไหมเราน่าจะหลงแล้วตอนนี้คือไปไม่ถูกแล้ว เออแล้วหมายเลขเลขทางเราก็คือแบบ มันไม่มีทางมันไม่มีป้ายป้ายอะไรแบบป้ายทางให้เรามองว่าถนนเส้นเนี้ยมันคือหมายเลขอะไร เพราะว่ามันเป็นทางทางหมู่บ้านเป็นทางชนบทเอาพูดง่ายๆแล้วมันก็มืด ตอนนั้นน่ะในตอนนั้นน่ะคือ มันมีแต่แบบหมู่บ้านคนแล้วก็ป่าแล้วก็เขาเออ แล้วในตอนนั้นก็ยังคิดว่ากูมาอะไรเส้นนี้วะเออแต่ก็ก็นะไอ้เราจะว่าถ้าจะบอกว่าเอ้ยผิดนั่นนู่นนี่เดี๋ยวมันมันเสียฟอร์มเราไงเออนะก็ปล่อยปล่อยไป แล้วก็ทำใจดีสู้เสือ ก็บอกว่านั่นไงเห็นคนเขากำลังจะ เข้าบ้านแล้วก็ไปถามเขาโดยที่แฟนนะเหมือนคนแบบประเภทยังไงล่ะกูไม่อยากถามกูเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ไม่ไม่อยากถามกูเก่งกูไปได้ไม่อยากแบบเราเราก็เราก็แบบหวั่นๆแล้วเนาะคือตอนนั้นมันมันน่าจะเริ่มหลงแล้วแหละน่าจะหลงทางแล้วแหละ เออใจเราก็แบบเออแบบวุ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 บอ่ะเริ่มเริ่มโมโหเออ <laughs> เริ่มเริ่มนั่งเงียบละ แล้ว แล้วเขาน่ะเป็นคนขับรถเออเขาเป็นคนขับรถเขาก็คงแบบ เป็นคนแบบประเภทก็กลัวน่าจะเขาก็คงจะกลัวแหละ ว่ามองหน้าเมียบอกว่างั้นเราก็ถามถามเขาแล้วกันเนาะอะไรอย่างนี้ ถามเสร็จแล้วก็เลยแบบว่าจะถามยังไงดีก็เลยแบบงั้นก็ถามว่าพี่กรุงเทพไปเส้นไหนคะอ่ะก็เลยถามแบบนี้เขาก็บอกบอกเส้นแหละแต่มันที่มันมืดน่ะมันน่าจะสองทุ่มกว่าแล้วนะณตอนนั้นตอนที่ไปถึงอะสองทุ่มกว่าแล้วแล้วก็แบบสุ่มไป แต่เขาก็บอกไปทางนั้นทางนั้นแล้วก็ขับไปตามเขาแหละ ทีนี้ก็ไปวนป่าอะไรไม่รู้แหละเออ เริ่มจะมีแบบ ขึ้นเสียงกันบ้างอะไรอย่างนี้ตามประสานะคู่ผัวเมียที่เดินทางด้วยกันเขาก็โทรหาหาพ่อ ทีนี้แฟนก็โทรหาพ่อ โทรหาพ่อถามเส้นทางพ่อโดยที่ว่าพ่อแกก็แบบเดินทางบ่อยแกก็เป็นคนเก่งไงพ่อรู้รู้รู้เส้นทางเออก็โทรหาพ่อแต่แต่แต่เราก็คือ มันมาไกลแล้วอะเออเรามาเราเราเราเดินทางมาไกลแล้วถ้านับจาก เส้น น่ะพะเยามาถึงเนี่ยก็คือประมาณชั่วโมงกว่าถ้าจะย้อนกลับไปอีกล่ะคือเรามันเสียเวลามากอืม แล้วทีนี้ เขาก็โทรหาพ่อพอพอเขาโทรหาพ่อแล้วก็บ่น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 ใหญ่เลย เออแล้วมีครั้งนั้นอ่ะมันบอกว่าหุบปากไอ้ แบบเราโมโหเลยนะตอนนั้นอ่ะมันบอก หุบปากบอกเราอ่ะเอออย่า อะไรอย่างนี้เออเราก็เลยแบบ เงียบก็ได้อะไรอย่างงี้แล้วแต่ตามใจไม่พูดไม่คุยอะไรอย่างงี้ เขาก็คงจะคิดว่าเราเออมันน่าจะโมโหแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยมันโกรธเราแน่นอนเขาก็เลยแบบว่างั้นเราไปทางเดิมได้เนาะไม่ต้องกลับไปแล้วเนาะ แล้วก็นิ่งแล้วก็ไม่พูดละแล้วแต่เลยจะหลงไม่หลงก็แล้วแต่เลยงั้นแหละเออทีนี้ก็สุ่มไป เขาก็เหมือนมันจะใจดีสู้เสือนะกลัวเราโมโหแบบเยอะเกินอะไรอย่างงี้ ก็สุ่มไปแล้วพอพอพอขับรถวนอยู่ตรงนั้นนะประมาณ น่าจะประมาณสักสี่ทุ่มกว่าแล้วนะเออสี่ทุ่ม กว่าๆน่าจะเบียดไปห้าทุ่มแล้วแหละ ไป แล้วในแผนที่เราก็เริ่มใจดีแล้วนะเราก็กางแผนที่ที่ขึ้นมาใหม่เลยจ้า ในแผนที่ถ้ามันโผล่เส้นนี้ไปได้อะมันจะไปมันจะมีสามแยก มันจะโผล่ไปเส้นนั้นแล้วมันจะมีสามแยก แล้วเลี้ยวซ้ายมันก็จะตรงกรุงเทพเลยคือถ้าไปถึงถนนใหญ่มันจะไปไปไปชนกับเอเชียพอดีคือคือถนนหมายเลขหนึ่งลงไปตรงนั้นมันจะไปชนเอเชียพอดีแล้วก็จะไปได้แล้วจะจะไม่หลงแต่ทีนี้ พอพอสุ่มไปอ่ะ เราก็เริ่มเริ่มรู้สึกดีละไปเจอสามแยกแต่เอ๊ะ ไอ้ตรงสามแยกน่ะทุกคนรู้ไหมไอ้ตรงนั้นละคือจุดพีคเลย มันเป็นสามแยก ถ้าถ้าบ้านเราก็คือ ถ้าบ้านเราอ่ะก็คือทางผีผ่านอืม หรือสามแยกปากหมาอะไรอย่างเงี้ย ไปเจอสามแยกปุ๊บแล้วก็เอะใจในเอ้ามันมันมันใช่เหรออะไรในในสามแยกคือเราต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงใช่ไหมทีนี้พอไปเจอสามแยกเราก็ไปหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วมันไปเจอไอ้พวกสิ่งปรักหักพังที่ว่าเขาเอา พวก พระคอหักเศียร อะไรหรือพวก อะไรอ่ะเขาเรียกว่าศาลศาลที่เขาไม่ใช้แล้วเอาไปทิ้งตรงนั้นอ่ะตรงมุมตรงสามสามแยกตรงนั้นอ่ะอืม ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวนะ เออแล้วก็หวั่นๆแต่ก็กลัวคนมากกว่า อืมหวั่นๆ ใจเต้นตุ๊บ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 แล้วด้วยที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบเรื่องแบบแบบนี้อยู่แล้วอ่ะชอบฟังอยู่แล้วเราก็จินตนาการอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ พอไปถึงตรงนั้นน่ะคือประมาณสัก เกือบเที่ยงคืน อืม แล้วมันมืดมากไม่มีไฟเลยจ้า เสาข้างทางไฟข้างทางไม่มีคือมันเป็นเขา ที่เขาเรียกว่าอำเภอสองเส้นนั้นมันเป็นเส้นอำเภอสองซึ่งเราไม่เคยไปเส้นนั้นเลยอืม พอ พอเลี้ยวเข้าไปใช่ไหม พอเลี้ยวสามแยกเลี้ยวซ้ายขึ้นไปมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์คันนึง เออขี่สวนขึ้นมาไอ้ตอนนั้นน่ะคือ ผีนะกูไม่กลัวละกูกลัวคนมากกว่า แล้วทีนี้ ทำไมเอะใจคือไอ้มันเป็นเขา เป็นทางขึ้นเขาแล้วมันแบบไม่ไม่ไม่ใช่ว่าเขา slope ไปอย่างเงี้ยนะมันเป็นเขาแบบขึ้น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 ไปอย่างเงี้ย เออแล้ว มันไม่ใช่ ทีนี้ ก็หวั่นๆตั้งแต่สามแยกตรงนั้นแล้วนะ อืม นะ แล้วทีนี้ แฟนก็เลยบอกว่า งั้นเรากลับรถดีกว่าเนาะ เราก็ว่าเออ อืมกลับแล้วก็ไม่คิดว่าแกกลับรถมาปุ๊บ แล้วไปจอดอยู่ไอ้ตรงนั้นอะตรงสามแยกตรงนั้นอะ แล้ว ปกติน่ะถ้าเคย ถ้าเคยใครเคยแบบเชื่อเชื่อเรื่องแบบเนี้ยเขาจะบอกว่า เจออะไรข้างทางอย่าทัก อืม อย่าทักอย่ามองอย่าถามและและอย่ารับอย่าเปิด พอแต่แฟนอะ คือเขาคงจะไม่ไม่ไม่รู้จักอะไรแบบนี้มั้งไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาขี่รถย้อนลงมา แล้วมาหยุดตรงสามแยกตรงนั้นอีกทีนึง ไอ้เราก็ยังไม่พูดนะไม่อยากพูดเพราะว่าเขาไม่ให้ทักแต่ใจแล้วก็อยากถามว่าเอ๊ะทำไมมันเป็น มันคือศาลอะไรเอ๊ะทำไมเขามาทิ้งใจยังอยากพูดแต่ไม่พูดดีกว่าเพราะเราถือไง เออไอ้ไอ้คือเราคือเราถือคือถือเรื่องแบบนี้เราจะไม่ทักไม่ไม่ถามไม่ท้วง อืมพอ พอมาอยู่ตรงนั้นปุ๊บอืมแฟนอ่ะเลื่อนกระจกรถลง ปื๊ด เฮ้ยเราสะดุ้งนั้นตอนนั้นแต่เราไม่พูดแล้วกลิ่นมาเลย เหม็นเลยเหมือนแบบตึ๊บ แบบ มันเข้าจมูกเลยแบบแล้วเราแล้วมันมันเหม็นมันมีกลิ่นมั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 นเหมือนหมาเน่าอะไรอย่างเงี้ยติดจมูกเลยนะ แล้วก็มองหน้ากันมองหน้าแฟน แฟนก็ไม่พูดอะไรแล้วตอนนั้นคือแฟนไม่พูดอะไร แล้วเราก็นึกว่าเอ๊ะได้กลิ่นเหมือนเราหรือเปล่าวะก็ไม่เคยถามตอนนั้นยังไม่เคยถามเพราะเพราะตอนตอนนั้นไม่ถามเพราะกลัว สรุปว่าคือกลัวแล้วพอกลิ่นมันติดจมูกเราตึ๊บน่ะแฟนก็เลื่อนกระจกขึ้นแล้วก็ไปเลยจ้าไม่ถามเราเลยว่าเราไปเส้นนี้ไหมนั่นนู่นนี่บึ่งไปเลยแบบเงียบกันตลอดทางจนแบบไปชนกับถนน ถนนเส้นหลักอ่ะอืม แล้วทีนี้เงียบ แล้วก็เงียบ แล้วก็ในใจแล้วมันก็จะเปิดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วนี่เออมันก็เป็นเป็นที่โล่งใจแล้วที่เราผมพ้นตรงนั้นมาได้ ไม่เคยไม่เคยถามเหมือนกันว่าได้กลิ่นไหม หรืออะไรไหมแต่ว่า คนคนเฒ่าคนแก่เนาะเขาบอกว่าถ้าถ้าผีหลอกอะมันจะ ไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนหรอก แต่มันจะมีกลิ่นมันจะเหม็นเขาจะมาแบบเหม็น เออถ้าคงเห็นเป็นตัวเป็นตนเรา ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นสภาพไหน เออก็คงคงจะพูดไม่ออก เออไม่เคยเล่าไม่เคยเล่าไม่เคยถาม แล้วมีมีรอบนั้นถามเขาน่าจะลืมแล้วมั้ง นี่แหละเป็นครั้ง ครั้งแรกที่ไปเส้นนั้นและครั้งสุดท้ายที่ไปเส้นนั้น คงไม่ไป คงไม่ไปเส้นนั้นอีกแล้ว อืม สรุป ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว รอบหน้าจะมาเล่าประสบการณ์หลอนๆให้ฟังใหม่นะคะรอบนี้ก็ขอจบการ เล่าเรื่องแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบาย